เสียงพิณเสียงแคน ในบรรยากาศของการรับขวัญ ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นสักขีพยานกับขบวนแห่ห้อมห่มขวัญพิธีรับขวัญแบบอีสานดั้งเดิมอันศักดิ์สิทธิ์และทรงคุณค่าเพื่อรับขวัญเขมจิราตัวแทนแห่งความหวังผู้ต้องรอดในเรื่องราวอันเข้มข้นของซีรีส์ที่ทุกคนกำลังรอคอย เราเปิดด้วยขบวนแห่ห้อมโฮมขวัญเป็นพิธีรับขวัญแบบอีสานดั้งเดิมนะครับที่ทรงคุณค่ามากๆในวันนี้ ซึ่งวันนี้เรามีสักขีพยานนะครับขอเสียงให้กับน้องเนยบัตเตอร์แบร์ วันนี้มาในชุดนี้ด้วย พร้อมกับการฟ้อนเข้ามา วันนี้น้องเนยก็มาร่วมรับขวัญด้วยนะครับ เรื่องของลีลาไม่ธรรมดาอยู่แล้ว